โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเฮียมั่นคนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Mahjong Way ภาค2นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาจัดกันแจ่มๆกันเลยทีเดียวไปครับผมวันนี้เอาทุนมา175 บาทนะครับผมมาลุยเลยแล้วกันไม้6ไม้ดีไม้เดิมของเรานะครับผมจัดไปลุยไปมา เปิดมาสวยๆวันนี้ขอเบิ่มๆหน่อยขอสัก10,000ได้ไหมเฮีย <laughs> ทุนมา100ขอ10,000 <laughs> เหลือจะเชื่อนะโอเค2ขีด เรียบร้อย2กลม2ขีดแล้ว2กลมนี่กูพูดแบบไอ้2ขีดนี่กูพูดแบบ <laughs> พูดไปเฉียวสันหลังไปนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโควิดกูจะติดปะเนี่ยไอ้สัตว์อยู่ดีก็2ขีด2ขีดนั่นแหละเรียบร้อยมาฮะไอ้เหี้ย10รอบแรกขาดทุนยับครับผมรอบ2มา โอ้โหวาย3ยังไม่ได้แดก โอเค2ขีดมา โอ้โหยังจบแจ้วอยู่ว่ะ5ขีดมาเบิ่มเบิ่มโอ้โหแล้วก็ไม่ไหลช่วงนี้เขาเป็นไรก็ไม่รู้ด้วยเกมนี้ มาเริ่มกลับไปเป็นมารจองเวรของแท้แล้วนะครับผมมันก็หลุดจากเกมลูกรักกูไปแล้วล่ะ <laughs> ก็ เล่นไม่ค่อยโบเท่าไหร่เดี๋ยวเราว่าต้องเปลี่ยนเกมแล้วล่ะจริงๆนะ เดี๋ยวนี้เกมนี้แม่งไม่ค่อยดีไม่ค่อยทำเหี้ยอะไรได้เลยก็แบบ <laughs> ก็พอแต่พอก็มันก็พอถูๆไถๆได้อยู่อะ เรียบร้อยเฮียบอกว่าไม่เอาอะไรแม่งโคตรแตกมัน172 <laughs> แต่ก็เท่าทุนเลยไปครับมีทุนขนาดนี้ขึ้นไม้10ไปดีเลยดีเลยถุย พูดติดที่อะไรเนี่ยขึ้นไม้10ไปเลยแล้วกันนะครับผมมา อุ้ย5ขีด5กลม สวยๆเอาดีๆ2กลมก็มาครับผม อย่าให้เสียอย่าให้เสียเรียบร้อย โอ้โห <laughs> นาฬิกาปลุกเฮียตอนนี้นะเรียบร้อย5กลมสวยๆ เอาดีเอาดี เอาดีๆนะ มา กี่สิบรอบไปเลยอย่าช้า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 2กลมมา สวยๆไว้3เอาดีเอาดีเฮียซีแคทซีแคท ซีแคทก็ไม่ขึ้นเวนเอ้ยจริงๆเลย ไปฮะ ไปฮะ ไปไปโอ้ยจบแจ้วเลยวีน เฮ้ยท้อแท้ <laughs> หากลมมาสวยครับผมเอาดีโบบายโอ้2กลมมา เอามันได้เรื่องได้ราวหน่อย <laughs> เชี่ยมันปั่นแบบ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะทุกวันเนี้ย เรียบร้อย2กลม5ขีดมันไง5ขีดก็ยังนิ่งว่ะ เอาดี เรียบร้อยยังนิ่งๆอยู่นะตอนนี้นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่3กลมยังได้วาย4ว่าไง โอ้โหยังนิ่งตับๆอยู่เลยไอ้เหี้ยกลับมาเท่าทุน <laughs> สภาพปั่นตั้งนานกลับมาเท่าทุนซะงั้น โอ้เหลือจะเชื่อจริง เอาดีโอเค เอาดีดิเอาดีสักทีดิสักทีดิสัก combo สักทีดิ combo สักที scatter มาสักทีไอเชี่ยจะหมดแล้วเฮ้ยจริงวะเนี่ย2ขีดสวย แล้วก็นิ่งตึ๊บโอ้โหเรียบร้อยฮะ ดีๆหน่อยลูกพี่ดีๆหน่อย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 ดีๆ ดีๆเรียบร้อย2กลมได้ใบ3โอเค เอ้ย2ขีดได้ต่อสวยครับผมใบ3มาโอเค3กลมได้ โอ้โหยังนิ่งตึ๊บอยู่เลยเกมเฮียนมันมองยากด้วยอ่ะ Y3 3กลมได้3กลมภาษาไทยวิบัติหมดแล้วกูชีวิตเรียบร้อยฮะ โอ้โหเฮียเหลือ60มา10รอบท้ายเฮียจบไป scatter อุ้ย Y3 5ขีดได้5ขีดได้ scatter มาสวย ไอ้สัตว์น่าจะได้ต่ออีกหนึ่งนะนั่นน่ะเหลี่ยมนั่นน่ะเอามาสัก12รอบก็กำลังดี โอ้โหนิดเดียว ไปแล้วกิ้งกือทะยานฟ้า มาเอาดีๆเบิ่มๆมาผม Y3 ขอเบิ่มๆขอเบิ่มๆนะขอเบิ่มๆนะเบิ่มๆนะอุ้ย2ขีด3กลมอุ้ย Y เป็นแถวสวยฮะล้อพาย เบิ่มๆงี้แหละอุ้ย อุ้ยฟรีไนได้ด้วยไหมได้ด้วยไหมฟรีไน รอไปก่อนรอไปก่อนอุ้ยวายเรียงๆงี้ได้ชัวร์ฟรีไนมานี้ฟรีไนมานี้ขนาดนี้แล้วอ่ะเอ้ย โอ้โหเอาดิ ฟรีไนตรงมาโอ้โห ไอ้เฮียจากแม่งอยู่บนสุดลงมาอยู่ล่างสุดไอสัตว์อีกตัวยังไม่ออกมา เรียบร้อย เหลืออีก7รอบได้มา 2,000 สวยๆอยู่นะ น้ำก็หมดเย็ดเป็ด เรียบร้อยเลย โอ้ยวายเลียง วายเลียงเลียงครับผม รอซื้อไปก่อนคูณ10มาคูณ10มา2กลม3กลมไหมโอ้โห3กลมไม่เข้าช่อง1ไอเวนเอ้ย เกือบจะดีนะเกือบจะดีอยู่นะ อีก5ครั้งเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน อีก5ครั้งอ่ะเฮ้ย ยังนิ่งตึ๊บอยู่ยังมึนอยู่เรียบร้อย เรียบร้อยไอตัวเขียวโอ้โหวาย3ก็นิ่ง เรียบร้อยเลยว่ะทุกคน เอาไงดีวะ เอ้ยเชี่ยเดี๋ยวก่อน นี่ไง2ขีดมา1เอ้ย5ขีดได้ เอาขอนิ่งตับลาดเลย ลาดฟรี เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยฮะ ได้2,200ครับผมแต่วันนี้ก็ตึงจริงอะเฮีย ตึงจริง เดี๋ยวรอหมดออโต้นี่ก็พอเลยละกันนะครับผมไอ้เฮีย อุ้ยฟรีมา นี่มันตึงจริงอะ ได้2,000ก็เก็บใส่เป๋าไว้ก่อนฮะเก็บใส่เป๋าไว้ <laughs> เก็บใส่เป๋าไว้เก็บใส่เป๋าไว้เดี๋ยวหายเก็บใส่เป๋าไว้ไอ้เหี้ยถ้าไม่หยุดนี่น่าจะหมดนะ เรียบร้อยครับผมวันนี้มันแตกไม่ค่อยดีนั่นแหละอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมได้มา 2,500 ก็ พอได้ไม่ได้น่าเกลียดครับผมก็ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย